พาเช็คอินที่ห้องสมุด TK Park ที่ Central World กัน ห้องสมุดจะอยู่ที่ชั้น 8 ค่าเข้าจะอยู่ที่ 20 บาทต่อคนเท่านั้น แต่ถ้าโหลดแอป My TK ก็ได้เหมือนกัน กดสมัครสมาชิกแล้วกดเข้ารับสิทธิ์ก็จะได้ QR code แบบนี้เลย โดยตัว QR code จะสามารถใช้เข้าออกพื้นที่ได้นะ ซึ่งสะดวกรวดเร็วแถมยังช่วยลดการสัมผัสในยุคโควิดแบบนี้ด้วย บรรยากาศภายในห้องสมุดคือเงียบมากเหมาะสำหรับคนที่อยากมาอ่านหนังสือสุดๆ แถมเขามีหนังสือให้เลือกเยอะมากนะ รับรองว่าถูกใจชาวหนอนหนังสือแน่นอน ส่วนใครที่อยากยืมหนังสือเราก็สามารถบริการตัวเองได้ด้วยเครื่องนี้เลย โดยต้องจ่ายค่าประกันหนังสือก่อนถึงจะสามารถยืมได้ และนี่เป็นโซนไฮไลท์ของที่นี่เลย เพราะเป็นโซนรังผึ้งในตำนานนั่นเอง บอกตามตรงว่าแอดเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง นั่งนอนอ่านหนังสือกันเพลินๆอ๋อที่สำคัญอย่าลืมถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องนี้ด้วยนะ และนอกจากนี้เขายังมีโซนใหม่อย่างโซนนิตยสารโซนคาเฟ่นั่งอ่านหนังสือไปจิบกาแฟไปคือชิลสุด และยังมีห้องดนตรีแบบนี้ด้วย ใครที่อ่านหนังสือเหนื่อยๆก็เข้ามาเล่นแก้เครียดได้เลย แถมมุมถ่ายรูปของทางเขาคือสวยๆเพียบ ใครที่หาที่เงียบที่สงบแอดแนะนำที่นี่เลยที่ TK Park นะ